สวัสดีครับมุมสังเวียนนะครับวันนี้มุมสังเวียนก็กลับมาพบกับแฟนมวยอีกครั้งนะครับซึ่งวันนี้มุมสังเวียนก็ได้นำข้อมูลมวยดีๆมาฝากกับแฟนมวยเช่นเคยและวันนี้ก็เป็นมวยช่อง3นะครับศึกจ้าวมวยไทยถ่ายทอดสดทางช่อง3ขึ้นชกกันวันเสาร์ที่18พฤษภาคม2567นะครับเวลา 12:20 น.โดยประมาณครับมุมสังเวียนก็เลยถือโอกาสนี้นะครับนำข้อมูลวิเคราะห์ล่วงหน้ามวยช่อง3ศึกจ้าวมวยไทยนะครับมาฝากกับแฟนมวยทุกท่านเพื่อเก็บไว้พิจารณาสำหรับการลงทุนกันนะครับ ต้องเรียนแจ้งก่อนนะครับเป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับแล้วถ้าไม่ถูกใจเซนมือท่านใดนะครับก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยเช่นกันนะครับเพราะว่าเป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับอย่างไรก็ตามนะครับเราจะกลับมาพบกันอีกครั้งนึงนะครับเพื่อเช็คเนื้อตัวเช็คกระแสบวกเช็คน้ำหนักของนักมวยอีกครั้งนึงนะครับในวันที่นักมวยขึ้นชกจริงกับเกาะติดตาชั่งบวกกระแสเรศนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูก่อนนะครับว่าศึกจ้าวมวยไทยนะครับในสัปดาห์นี้มีใครขึ้นชกกันบ้างศึกจ้าวมวยไทยนะครับประจำวันเสาร์ที่18พฤษภาคม2567นะครับคู่ที่1นะครับฝ่ายแดงก็คือเบอร์1สอสละชีพส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรน้ำเอกศิษย์3พี่น้องนะครับพิกัด111ปอนด์คู่ที่2นะครับรองคู่เอกฝ่ายแดงก็คือลักดินแดงทีเด็ด99ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับสั่งรบทอไก่เนตรพิกัด120ปอนด์และคู่ที่3นะครับเป็นคู่เอกนำรายการนะครับฝ่ายแดงก็คือดินเนื้อทองหมวดพง191นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับโชคดีแม็กจันดีพิกัดก็คือ115ปอนด์นะครับส่วนคู่ที่4นะครับเป็นหลังคู่เอกฝ่ายแดงก็คือเทวริต TKP ยิมส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเนรมิตทุ่งสงมวยไทยยิมนะครับพิกัด115ปอนด์นะครับคู่มวยก็ตามรายการดังนี้นะครับก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากกับแฟนๆเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับแฟนๆท่านใดที่รับชมและชอบนะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้แก่กันด้วยนะครับ และสำหรับแฟนมวยท่านใดนะครับที่ชอบการลงทุนนะครับชอบลุ้นชอบเชียร์นะครับผมขอแนะนำนะครับ @pk24 พักยกระบบใหม่มีครบทุกกีฬาลุ้นมันทุกสังเวียนออกตัวได้ทุกยกมั่นคงบริการดี @pk24 ครับ เราจะมาเริ่มการวิเคราะห์กันเลยนะครับโดยที่มวยช่อง3นะครับศึกจ้าวมวยไทยถ่ายทอดสดทางช่อง3ขึ้นชกกันในวันเสาร์ที่18พฤษภาคม2567นะครับเวลา 12:20 น.โดยประมาณนะครับมาเริ่มกันที่คู่ที่1นะครับคู่เปิดหัวของศึกจ้าวมวยไทยในสัปดาห์นี้นะครับเป็นมวยรอบแชมเปี้ยนมาบินแบบน็อกเอาท์ครั้งที่12นะครับคนชนะจะเดินหน้าผ่านเข้าสู่รอบต่อไปนะครับคนแพ้จะตกรอบทันทีนะครับไม่มีการแก้ตัวนะครับสำหรับมวยรอบแชมเปี้ยนมาบินแบบน็อกเอาท์นะครับมาดูที่ฝ่ายแดงนะครับฝ่ายแดงก็คือเบอร์1สอสละชีพนะครับหรือว่ายอดกุมารปอปูนซิ่งนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรน้ำเอกศิษย์3พี่น้องนะครับหรือว่ายกเพชรยูฟ่าบูมเด็กเซียนหรือว่าธรรมศาสตร์คลองหลวงยิมนะครับพิกัดก็คือ111ปอนด์ ทางด้านฝ่ายแดงนะครับเบอร์1เป็นนักชกจากจังหวัดสระบุรีนะครับวัย 16 ปีสูง 165 เซนติเมตรนะครับเป็นมวยซ้ายประเภทจังหวะฝีมือครบเครื่องเตะซ้ายต่อยซ้ายรุนแรงนะครับดักเตะดักแทงไล่แขนปั้มตีแข็งแกร่งหลักเหลี่ยมดีหมัดศอกคมนะครับปัจจุบันนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยลูกเจ้าพ่อกลุ่มพกันนะครับที่จังหวัดสระบุรีนะครับมีทางด้านคมเพชรลูกพระบาทนะครับเป็นหัวหน้าคณะคอยดูแลนะครับมีนายกจำเริญสละชีพนะครับเจ้าของสีเสื้อแล้วก็ให้การสนับสนุนนะครับ3ฟอร์มหลังสุดนะครับของทางด้านฝ่ายแดงเบอร์1นะครับมีแพ้คะแนนเพชรเมืองกันช.5 พยัคฆ์ที่ฐานทัพอากาศดอนเมืองนะครับหลังจากนั้นนะครับชนะน็อกยกที่4ลักภูหลวงเด็ดเพชรสีทองที่ฐานทัพอากาศดอนเมืองนะครับล่าสุดนะครับชนะน็อกยกที่3นะครับเพชรตนเปช.5 พยัคฆ์ที่ฐานทัพอากาศดอนเมืองนะครับ3ฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายแดงนะครับแพ้1แล้วก็ชนะไป2ไฟนะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรน้ำเอกเป็นนักชกจากจังหวัดปทุมธานีวัย 16 ปีสูง 170 เซนติเมตรนะครับเป็นมวยขวาประเภทสูงยาวฝีมือครบเครื่องสัตว์แข้งขวางแทงตีนหน้าเร็วหลักเหลี่ยมดีหมัดศอกคมนะครับปัจจุบันทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยศิษย์3พี่น้องนะครับที่จังหวัดปทุมธานีนะครับมีคุณสิริวัลกองวังนะครับหัวหน้าคณะแล้วก็คอยดูแลให้การสนับสนุนนะครับ3ฟอร์มหลังสุดนะครับของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับมีชนะคะแนนเพชรนพเดชมวยไทยนะครับที่เวทีราชดำเนินหลังจากนั้นนะครับแพ้คะแนนเด่นเมืองจันทร์ปอมงคลอินที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับวันนั้นทางด้านเพชรน้ำเอกไปเข้าเวรแทนการเตรียมตัวก็เลยเป็นรองครับล่าสุดนะครับโชว์สวยเลยนะครับชนะคะแนน3ต่อสบุญชัยที่ฐานทัพอากาศดอนเมืองนะครับ3ฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็ชนะ2สรุปแพ้1ไฟเช่นเดียวกันนะครับเทียบกันที่3ฟอร์มหลังสุดของทั้งคู่ใกล้เคียงกันนะครับคู่ขี้สูสีนะครับส่วนสูงฝ่ายแดงสูง165ส่วนฝ่ายน้ำเงินสูง170ฝ่ายน้ำเงินก็จะดูลอยๆกว่านะครับชกมวยมาทั้งสิ้นนะครับฝ่ายแดงชกมาประมาณ70ไฟนะครับฝ่ายน้ำเงินก็ชกมาประมาณ 70-80 ไฟนะครับใกล้เคียงกันนะครับน้ำหนักปล่อยๆนะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับ52กิโลส่วนฝ่ายน้ำเงินก็51กิโลกรัมนะครับก็ถือว่าใกล้เคียงคู่ขี้สูสีกันแทบจะทุกอย่างเลยนะครับแต่ว่าเที่ยวนี้นะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรน้ำเอกนะครับไม่ได้ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยบูมเด็กเซียนนะครับไปฟิตซ้อมเองอยู่ที่บ้านนะครับผมดูว่าคู่ปั้มคู่ซ้อมมีไม่เยอะนะครับมีพี่น้องในค่ายนะครับช่วยปั้มช่วยซ้อมอยู่ผมก็ดูว่าคู่ปั้มคู่ซ้อมมีไม่เยอะนะครับส่วนฝ่ายแดงนะครับเบอร์1นี่ค่ายมวยมาตรฐานอยู่แล้วนะครับคู่ปั้มคู่ซ้อมมีมากกว่านะครับและที่สำคัญผมดูว่าชื่อมวยกระดูกมวยของทางด้านฝ่ายแดงก็ดูมาก่อนด้วยนะครับผ่านปะทะเบอร์ดีๆมาเยอะเลยนะครับลักภูหลวงเพชรตนเป๋ทางด้านฝ่ายแดงนี่ปะทะมาหมดแล้วนะครับผมดูว่ากระดูกมวยของทางด้านฝ่ายแดงดูดีกว่านะครับถึงแม้ว่าไฟล่าสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรน้ำเอกครับจะโชว์ฟอร์มสวยนะครับชนะคะแนน3ต่อสอบุญชัยมาแบบหักปากกาเซียนโชว์สวยนะครับไฟล่าสุดนะครับแต่ว่าผมดูว่าชื่อมวยกระดูกมวยเป็นรองทางด้านฝ่ายแดงนะครับคู่ปั้มคู่ซ้อมผมดูว่าทางด้านฝ่ายแดงก็เยอะกว่าเพราะว่าค่ายมวยฟิตซ้อมค่ายมวยมาตรฐานมากกว่าคู่ปั้มคู่ซ้อมมีเยอะกว่านะครับบทเบียดไปแล้ววันนี้ก็ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเบอร์1สอสละชีพนะครับสั้นกว่าเตี้ยกว่านิดหน่อยนะครับแต่ว่าดูว่าชื่อมวยกระดูกมวยดูมาก่อนนะครับมาตรฐานค่ายมวยคู่ปั้มคู่ซ้อมเยอะกว่าครับวันนี้น่าจะเอาชนะเพชรน้ำเอกนะครับศิษย์3พี่น้องไปได้แบบสนุกเลยนะครับคู่ที่1นะครับคู่เปิดหัวของศึกจ้าวมวยไทยในสัปดาห์นี้นะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเบอร์1สอสละชีพครับ มาถึงคู่ที่2นะครับก็ยังเป็นมวยรอบอีก1คู่นะครับโดยเป็นมวยรอบท็อปวันมวยมันพันดุครั้งที่6นะครับมาดูที่ฝ่ายแดงนะครับฝ่ายแดงก็คือลักดินแดงทีเด็ด99นะครับหรือว่าศักดิ์รุ่งเรืองนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับสั่งรบทอไก่เนตรนะครับหรือว่าแดงพนมดงรักหรือว่านงรักกุ้งเผานะครับพิกัดก็คือ120ปอนด์ทางด้านฝ่ายแดงนะครับลักดินแดงเป็นนักชกจากจังหวัดมหาสารคามนะครับวัย18 ปีสูง175เซนติเมตรนะครับเป็นมวยขวาประเภทครบเครื่องสูงยาวเข่าแหลมนะครับไล่แขนปั้มตีแข็งแกร่งขวางแทงแรงหมัดศอกคมนะครับฟอร์มสดด้วยนะครับโดยที่ปัจจุบันนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยทีเด็ด99นะครับมีเฮียตีสอและศักดิ์ไส้ตั้งนะครับเป็นคนดูแล3ฟอร์มหลังสุดนะครับของทางด้านฝ่ายแดงนะครับมีชนะคะแนนเพชรช่องจอมบอลมหาชัยนะครับในศึก9มวยดีวิถีไทยหลังจากนั้นนะครับชนะน็อกยกที่2นะครับเพชรเอเชียชลบุรีอาร์ตมีเดียกรุ๊ปที่เวทีรังสิตนะครับวันนั้นต้องตัดสินด้วย VAR นะครับว่าสุดท้ายแล้วกรรมการไปเช็ค VAR นะครับก็ตัดสินว่าลักดินแดงนะครับไม่ได้ซ้ำนะครับเป็นลูกตามน้ำทางด้านเพชรเอเชียลุกไม่ขึ้นนะครับก็เป็นทางด้านลักดินแดงที่เอาชนะน็อกมาได้ในยกที่2นะครับแต่ต้องตัดสินกันด้วยภาพ VAR เลยนะครับล่าสุดนะครับโชว์ฟอร์มสวยต่อเนื่องนะครับโชว์ฟอร์มสวยด้วยนะครับชนะคะแนนสินธรรมไฟเตอร์มวยไทยที่เวทีรังสิตนะครับ3ฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายแดงนะครับชนะรวดทั้ง3ไฟเลยนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับสั่งรบทอไกเนตนะครับเป็นนักชกจากจังหวัดสุรินทร์นะครับวัย19 ปีสูง175เซนติเมตรนะครับเป็นมวยขวานะครับเข่าในเหนียวล็อกรัดมัดตีไล่แขนขวางแทงยัดไส้แรงนะครับหมัดศอกอันตรายบูดุดันนะครับปัจจุบันทำการฟิตซ้อมอยู่ที่มราชภัฏสุรินทร์นะครับมีอาจารย์วิ่งนะครับพานุพันธ์ตั้นจัดนะครับเป็นคนดูแลนะครับแล้วก็มีเสือแดงพนมดงรักให้การสนับสนุนนะครับ3ฟอร์มหลังสุดนะครับมีชนะน็อกยกที่3นะครับสมิงเดชโรงเรียนราชวินิตบางแก้วที่ศึกจิตเมืองนนท์ท็อปนิวหลังจากนั้นนะครับชนะน็อกยกที่3เอกบุรพาโอลูกอูนะครับที่ศึกมวยดีวิถีไทยล่าสุดนะครับแพ้น็อกยกที่3นะครับเพชรวานอน JSP นะครับที่ศึกมวยดีวิถีไทยนะครับ3ฟอร์มล่าสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับชนะ2ไฟแล้วก็สะดุดแพ้1ไฟนะครับ3ไฟที่ชกก็ทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับไม่ครบ5ยกเลยนะครับชนะน็อก2ไฟแล้วก็แพ้น็อก1ไฟนะครับเรียกว่า3ฟอร์มสุดท้ายชกไว้ไม่เคยครบ5ยกเลยนะครับ3ฟอร์มหลังสุดของทั้งคู่ก็ทางด้านฝ่ายแดงจะดูได้เปรียบนิดหน่อยนะครับ ส่วนสูงนะครับฝ่ายแดงสูง 175 ส่วนฝ่ายน้ำเงินก็สูง 175 ใกล้เคียงกันนะครับชกมวยมานะครับทางด้านฝ่ายแดงชกมาประมาณ 50 ส่วนฝ่ายน้ำเงินชกมาประมาณ 80 ไฟนะครับน้ำหนักปล่อยๆนะครับฝ่ายแดงนะครับ60 กิโลกรัมส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับ58ถึง59 กิโลกรัมนะครับก็ดูว่าทางด้านฝ่ายแดงจะดูน้ำหนักปล่อยๆหนักกว่านะครับคู่นี้พลิกสถิตินะครับคู่นี้เคยพบกันมาแล้ว1ไฟนะครับในศึกมวยดีวิถีไทยนะครับ24 กันยายนปี 66 ปลายปีที่ผ่านมานะครับวันนั้นชกกันที่พิกัด 118 ปอนด์นะครับเป็นทางด้านฝ่ายแดงนะครับลักดินแดงทีเด็ด99 พลิกชนะน็อกมาได้ในยกที่4นะครับสถิติคู่นี้เคยพบกันมาแล้ว1ไฟเป็นทางด้านฝ่ายแดงที่ทำได้ดีกว่านะครับเอาชนะน็อกมาได้ในศึกมวยดีวิถีไทยนะครับวันนี้มาพบกันอีก1ครั้งนะครับในมวยรอบนะครับก็ดูว่าสถิติของทางด้านฝ่ายแดงดูดีกว่าเพราะว่าเคยเอาชนะน็อกมาแล้ว1ไฟนะครับสรีระส่วนสูงใกล้เคียงกันน้ำหนักปล่อยๆทางด้านฝ่ายแดงก็จะดูหนักกว่าประมาณ1กิโลกรัมด้วยนะครับวันนี้ผมชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับลักดินแดงทีเด็ด99น่าจะย้ำแค้นเอาชนะทางด้านสั่งลบทอไก่เนตไปได้แบบสนุกอีก1ครั้งนะครับพร้อมกับคว้าคะแนนแรกในมวยรอบท็อปวันได้สำเร็จนะครับ คู่ที่2นะครับรองคู่เอกของศึกจ้าวมวยไทยในสัปดาห์นี้นะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับลักดินแดงทีเด็ด99ครับมาถึงคู่ที่3นะครับซึ่งเป็นคู่เอกนำรายการนะครับฝ่ายแดงก็คือดินเนื้อทองหมวดพง191นะครับหรือว่าสจเล่ยะโสธรนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเป็นทางด้านโชคดีแม็กจันดีนะครับหรือว่าจำรัดขาแป้งนะครับจะคู่นี้จะชกกันในพิกัด115 ปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับดินเนื้อทองเป็นนักชกจากจังหวัดขอนแก่นวัย 23 ปีสูง 166 เซนติเมตรนะครับเป็นมวยซ้ายนะครับครบเครื่องเตะซ้ายต่อยซ้ายรุนแรงนะครับเข่าในล็อกรัดตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งบู๊ดุดันหมัดศอกรุนแรงนะครับปัจจุบันก็ทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยทีเด็ด99นะครับมีเฮียตีสรศักดิ์ไส้ตั้งนะครับเป็นคนดูแลมีหมวดพงนะครับร้อยตำรวจโทพงศักดิ์ทัพภูมิให้การสนับสนุนนะครับ3ฟอร์มหลังสุดนะครับของทางด้านฝ่ายแดงนะครับมีแพ้คะแนนแพรวพราวเพชรพาวฟ้านะครับในศึกราชดำเนินเวิลด์ซีรีส์นะครับหลังจากนั้นก็ชนะน็อกยกที่3นะครับแพรวพราวเพชรพาวฟ้าที่เวทีราชดำเนินนะครับในศึกสถาปนาสนามมวยราชดำเนินครบรอบ78 ปีนะครับล่าสุดนะครับแพ้คะแนนยอดกล้าพอวิเศษยิมนะครับที่เวทีราชดำเนิน3ฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายแดงนะครับแพ้2ไฟต์แล้วก็ชนะ1ไฟต์ครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับโชคดีเป็นนักชกจากจังหวัดศรีสะเกษวัย 26 ปีสูง 165 เซนติเมตรนะครับเป็นมวยขวาครบเครื่องสัดแข้งต่อยหมัดฟันศอกรุนแรงนะครับตีนหน้าเร็วนะครับวงในปั้มตีแข็งแกร่งบู๊ดุดันนะครับปัจจุบันนะครับก็ทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสอสมหมายนะครับมีคุณสมหมายสกุลเมตตานะครับเป็นผู้จัดการนะครับแล้วก็มีเซแม็กจันดีนะครับวิชาญจันทรวิสูตรนะครับให้การสนับสนุนนะครับ3ฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับโชคดีก็มีชนะน็อกยกที่4เพชรกฤษณะนะครับสพันรังสีนะครับหรือว่าหีมชูทางด่วนนะครับที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยหลังจากนั้นก็ชนะน็อกยกที่2นะครับยูซิฟกาดี้นะครับในศึกวันลุมพินีนะครับยูซิฟก็เป็นนักชกจากประเทศอิรักนะครับล่าสุดนี้สะดุดแพ้น็อกยกที่2นะครับยอดนำชัยแฟร์เทคนะครับในศึกวันลุมพินีนะครับ3ฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับทั้งชกในรูปแบบ5ยกและรูปแบบ3ยกนะครับชนะ2แล้วก็สะดุดแพ้1ไฟนะครับชกไว้ไม่เคยครบ5ยกเลยนะครับชนะน็อก2ไฟแล้วก็แพ้น็อกไป1ไฟนะครับส่วนสูงนะครับฝ่ายแดงสูง166นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินสูง165นะครับใกล้เคียงกันนะครับชกมวยมาทั้งสิ้นนะครับทางด้านฝ่ายแดงชกมาประมาณ100ไฟนะครับฝ่ายน้ำเงินก็ชกมาประมาณ100ไฟนะครับน้ำหนักปล่อยๆนะครับทั้งคู่ก็56กิโลกรัมด้วยกันทั้งคู่นะครับถือว่าใกล้เคียงกันคู่ขี้สูสีแทบจะทุกอย่างเลยนะครับพลิกสถิตินะครับคู่นี้ก็ใกล้เคียงกันด้วยนะครับเพราะว่าผัดแพ้ผัดชนะกันมาคนละ1ไฟนะครับพบกันมา2ไฟนะครับไฟแรกนะครับเป็นทางด้านฝ่ายแดงนะครับดินเนื้อทองเอาชนะน็อกมาได้ในยกที่4ในศึกมวยไทยพันธมิตรนะครับพิกัด115ปอนด์นะครับ5กันยายนปี65นะครับครั้งที่2นะครับครั้งล่าสุดนะครับเป็นทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับโชคดีแม็กจันดีเอาชนะน็อกคืนมาได้นะครับในยกที่3ในศึกวันลุมพินีวันนั้นชก116ปอนด์นะครับ5พฤษภาคมปี66ประมาณกลางปีที่ผ่านมานะครับเท่ากับว่าคู่นี้พบกันมาแล้ว2ครั้งผัดแพ้ผัดชนะกันมาคนละ1ครั้งนะครับคู่นี้มีโอกาสหลับหล่นลงเปเป็นไปได้สูงนะครับมีโอกาสไม่ครบยกเป็นไปได้สูงนะครับขึ้นอยู่กับว่าอาวุธของใครนะครับจะเข้า จุดโฟกัสได้ก่อนกันนะครับคู่นี้มองว่าน่าจะไม่ครบยกแน่นอนนะครับแต่วันนี้ผมชอบไปที่การเตรียมตัวนะครับของทางด้านฝ่ายแดงนะครับดินนทองหมวดพง191นะครับผมดูว่าสถิติทุกอย่างนะครับใกล้เคียงกันแทบจะทุกอย่างเลยนะครับแต่ว่าทางด้านฝ่ายแดงนะครับดินเนื้อทองหมวดพง191จะได้เปรียบเรื่องการเตรียมตัวนะครับวันนี้ก็เลยชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับดินเนื้อทองหมวดพง191นะครับวันนี้น่าจะเอาชนะคะแนนทางด้านโชคดีแม็กจันดีนะครับไปได้แบบสนุกนะครับพร้อมกับทำสถิติชนะ2แพ้1ไปได้แบบสนุกเลยนะครับคู่ที่3ครับคู่เอกนำรายการของศึกจ้าวมวยไทยในสัปดาห์นี้นะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับดินเนื้อทองหมวดพง191ครับมาถึงคู่ที่4นะครับซึ่งเป็นหลังคู่เอกนะครับฝ่ายแดงก็คือเทวริต TKP ยิมนะครับหรือว่า KT ยิมนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเนรมิตทุ่งสงมวยไทยยิมนะครับหรือว่าทุ่งสงทักษิณนะครับพิกัดก็คือ115 ปอนด์ทางด้านฝ่ายแดงนะครับเทวริตเป็นนักชกจากจังหวัดสงขลาวัย 17 ปีสูง 165 เซนติเมตรนะครับเป็นมวยขวาครบเครื่องตีนหน้าแรงนะครับเตะก้านคอเร็วนะครับสายแข้งต่อยหมัดแรงปั้มตีแข็งแกร่งเลยนะครับปัจจุบันทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ TKP ยิมที่จังหวัดสงขลานะครับมีอาจารย์สุนัยพุทธคุณดูแลนะครับแล้วก็ขึ้นมาทำน้ำหนักที่ค่ายมวยนกจีนลาดกระบังนะครับมีทางด้านเสียนกยีนคอยดูแล3ฟอร์มหลังสุดนะครับมีชนะนอกยกที่3มงคลเพชร2มงคลการช่างที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยหลังจากนั้นก็แพ้นอกยกที่3มงคลเพชร2มงคลการช่างที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับล่าสุดนี้ชนะคะแนนพระจันทร์ขาวเอ็นนี่มวยไทยที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับวันนั้นมาเข้าเวรแทนทั้งคู่นะครับ3ฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายแดงนะครับชนะ2แล้วก็สะดุดแพ้1ไฟครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเนรมิตเป็นนักชกจากจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับวัย 18 ปีสูง 165 เซนติเมตรนะครับเป็นมวยขวาครบเครื่องนะครับบู๊เปิดเกมสัตว์แข้งต่อยหมัดคว้าคอล็อกตัดตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงบู๊ดุดันนะครับปัจจุบันทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเอนนี่มวยไทยนะครับมีทางด้านสารวัตรแกะพันตำรวจตรีธีรวัฒน์ชูกรนะครับเป็นผู้จัดการนะครับสามฟอร์มหลังสุดนะครับของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับแพ้น็อกยกที่1นะครับเพชรเมืองไทย TBM ยิมที่ฐานทัพอากาศดอนเมืองหลังจากนั้นนะครับชนะน็อกยกที่3นะครับพยัคฆ์ชนชลบุรีอัตปิเดียกรุ๊ปที่ฐานทัพอากาศดอนเมืองล่าสุดนะครับแพ้คะแนนเปลวสีเงินยออันดามันที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับ3ฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับแพ้2แล้วก็ชนะ1ฝ่ายนะครับเทียบกันที่3ฟอร์มหลังสุดของทั้งคู่ทางด้านฝ่ายแดงนะครับจะดูดีกว่าครับ ส่วนสูงฝ่ายแดงสูง 165 ฝ่ายน้ำเงินก็สูง 165 นะครับเท่ากันเลยนะครับชกมวยมาทั้งสิ้นนะครับฝ่ายแดงนะครับชกมาประมาณ 50-60 นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับชกมาไม่เกิน 30 ไฟต์เท่านั้นเองนะครับชกมวยมาไม่เยอะนะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับน้ำหนักปล่อยๆนะครับทางด้านฝ่ายแดง 54 ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับ55 ก็ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับคู่นี้นะครับสถิติการชกมวยทางด้านฝ่ายแดงชกมาเยอะกว่านะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินชกมาไม่เกิน 30 ไฟต์นะครับชกมวยมาน้อยนะครับแต่ว่าผมดูว่าการช่วงหลังจะผ่านปะทะกับเบอร์ดีๆมาเยอะกว่านะครับล่าสุดนี้ก็แพ้คะแนนเปลวสีเงินยออันดามันมานะครับผมดูว่าถึงแม้ว่าจะชกมวยมาน้อยกว่านะครับชกมวยมาไม่เยอะก็จริงนะครับแต่ว่าช่วงหลังนะครับดูว่าปะทะแล้วก็ผ่านกับของแข็งๆเบอร์ดีๆมาเยอะกว่านะครับวันนี้ผมชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเนรมิตทุ่งสงมวยไทยนะครับกระดูกมวยชื่อมวยดูมาก่อนนะครับเพราะว่าช่วงหลังผ่านของดีๆของแข็งๆมาเยอะเลยนะครับวันนี้น่าจะเรียกความมั่นใจแจ้งเกิดเอาชนะคะแนนทางด้านเทวริต TKP ยิมไปได้แบบสนุกนะครับแจ้งเกิดแล้วก็เรียกความมั่นใจให้กับตัวเองได้สำเร็จนะครับ คู่ที่4นะครับหลังคู่เอกของศึกจ้าวมวยไทยในสัปดาห์นี้ชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเนรมิตทุ่งสงมวยไทยยิมครับ มาสรุปกันอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับมวยชอบก่อนชกของศึกจ้าวมวยไทยในสัปดาห์นี้นะครับคู่ที่1นะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเบอร์1สอสละชีพนะครับชื่อมวยกระดูกมวยดูดีกว่านะครับดูมาก่อนนะครับมาตรฐานค่ายมวยกูปังคู่ซ้อมก็มีเยอะกว่านะครับและที่สำคัญนะครับเคยสถิติคู่นี้เคยพบกันมาแล้ว1ไฟด้วยนะครับเป็นทางด้านเบอร์1นะครับที่เคยเอาชนะน็อกทางด้านเพชรน้ำเอกมาแล้ว1ไฟนะครับในศึกมวยไทยพันธมิตรนะครับ13 มีนาคมปี 66นะครับต้นปีที่ผ่านมานะครับวันนั้นแทงเข่าชนะน็อกเลยนะครับก็ดูว่าสถิติของทางด้านฝ่ายแดงก็ดูดีกว่าด้วยนะครับคู่ที่1ก็ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเบอร์1สอสละชีพคู่ที่2นะครับก็ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับลักดินแดงที่เด็ด99นะครับดูว่าเคยเอาชนะน็อกมาได้1ครั้งนะครับดูว่าสถิติดูดีกว่านะครับวันนี้ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับลักดินแดงที่เด็ด99คู่ที่3นะครับรองคู่เอกนะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับดินเนื้อทองหมวดพง191นะครับดูว่าการเตรียมตัวดูดีกว่าครับส่วนคู่ที่4หลังคู่เอกชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเนรมิตทุ่งสงมวยไทยนะครับชกมวยมาน้อยก็จริงนะครับแต่ว่าช่วงหลังดูว่าผ่านของแข็งๆมาเยอะกว่านะครับชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเนรมิตทุ่งสงมวยไทยยิมครับ สุดท้ายนี้นะครับขอให้พี่น้องแฟนมวยทุกท่านนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะครับตลอดปีแล้วก็ตลอดไปเลยนะครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ